ชาลดความอ้วนค่ะ วันนี้มาทำชาลดความอ้วนกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊กุ้งซอย2อีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำชาลดความอ้วนกันค่ะ เหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ชาลดความอ้วนเราสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ จะเป็นชายี่ห้อไหนก็ได้ วันนี้เจ๊กุ้งขอเป็นชาตรามือค่ะ พอติดใจในรสชาติความเป็นชาไทยของเขานะคะ ก่อนอื่นเลย เรานำเม็ดแมงลักนี่แหละค่ะมาแช่น้ำนะคะ เพราะว่าในเม็ดแมงลักนี่แหละค่ะสามารถลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ กระตุ้นการขับถ่ายควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ การทานเม็ดแมงลักนะคะ จะทำให้เรารู้สึกอิ่มค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำชาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงในแก้วเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนตามไปเลยนะคะ เป็นชายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในชานี่แหละค่ะสามารถล้างสารพิษนะคะ ลดความอ้วนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราจะไม่แช่นานเกินไปนะคะ เพราะแช่นานเกินไปสารแทนนินจะออกมามากเกินไปค่ะ ซึ่งสารแทนนินนี่แหละค่ะจะทำให้เรานอนหลับยากนะคะ ตามด้วยเม็ดแมงลักที่เราเตรียมไว้นะคะ 2 ช้อนค่ะ ใครชอบมากสามารถเติมได้เลยนะคะ ประโยชน์ 2 อย่างรวมเข้าด้วยกันแล้วนะคะ จากนั้นใส่น้ำมะนาวไปครึ่งลูกเลยค่ะ ในน้ำมะนาวนะคะ สามารถล้างลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ขับสารพิษนะคะ ช่วยดีท็อกได้ด้วยนะคะ ในมะนาวนี่แหละค่ะ แค่นี้ละค่ะ เราก็ได้ชาลดความอ้วนที่ทำเองได้ที่บ้านนะคะ ง่ายๆแถมทานสดๆหอมๆเลยล่ะค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ไม่ยากจริงๆล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ เห็นผลด้วยค่ะ เจ๊กุ้งทำมาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ